ค่ะวันนี้มากินข้าวค่ะ มาดูเมนูแม่น้องกันค่ะนี่ผัดไทยนะคะผัดไทยกุ้งสดค่ะ ไทยกุ้งสดน่าทานไหมคะ จ้าผัดไทยกุ้งสดของแม่น้องกันนะคะ ก็มีต้มยำปลาค่ะ ต้มยำแม่น้องกัน ผักดองค่ะ ส้มตำยั่วๆจ้า ผักกินก็มีชะอมด้วยนะคะ นี่จ้า ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะช่องน้องคณัฐ channel นะคะ ฝากด้วยนะคะช่องน้อยๆค่ะมาเรามากินกันเลย สวัสดีค่ะกินต้มตำเหมือนแม่น้องกันนะคะนี่ค่ะ ส้มตำยั่วๆ ถ่ายกล้องไกลไว้เปล่า มาจ้า มาน้องกันเร็ว กันมาเร็ว กินไหมเนี่ย ส้มตำเผ็ดมากเลย คิดอยากกินแต่เช้า ไปขายของเพื่อเข้าบ้านนะ ขายหมดเกลี้ยงเลยเมื่อเช้าขายดีมากๆมาจ้า ใช้มือหยิบอร่อยดิ ชิม อืม อืม อร่อยกัน กัน อืม สุดยอดเลยค่ะ ใช้มือหยิบ อืม
กินด้วย
กัน
อืม นะครับ
อาจารย์อ่ะ อืมอะไรเนาะ ข้าวมันไก่ก็มีน่ะ
มันเหมือนแมงดาไข่
มาแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้อง อืม ส้มตำอร่อยเลย อืม อืม เออ
ในอากาศหนาวมาก
อร่อยปะ เผ็ด อืม เสียงเด็กอยู่ข้างนอกค่ะ
อุลตร้าแมน
แล้วมันใช่เวลาไหม ใช่เวลาพูดไหม ปล่อยเขาพูดไปคนเดียว เขาดื้อ มะม่วงเขาเรียกอะไรนะ
อืม
มะม่วง
อืม มะม่วงมะม่วง
มะม่วง เมื่อวานมะม่วง มันร่วงนะ เขาบอกว่า
มะม่วงมะม่วง
มะม่วงตกใจหมด เด็กเขาหัดพูด ฉันหยิบไอ้หยิบถุงข้าวเหนียวแม่แม่หน่อย จะผ่านหน้ากล้องแล้วมาข้างหลังแม่
อืม
ถุงข้าวเหนียว เดี๋ยวมันจะปวดท้องนะ
ถุงอะไรข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวถุงข้าวนี่มาทางนี้ อืมแม่บอกมาทางนี้ มันเผ็ดเดี๋ยวปวดท้อง
เหนียวข้าวเหนียว
อ่าถุงข้าว เห็นปะ กันไม่กินเหรอ
กินข้าวเหนียว
กินกับแม่ก็ไม่หมดหรอกข้าวเหนียวห้าบาท งั้นจะปวดท้องต้องกินข้าวรอง อืมอร่อยมากเลยส้มตำ
ทุเรียน
ใส่ทั้งมะกอกใส่ทั้งมะนาว หนัง อืม แซ่บ อืม ผักดองเปรี้ยวยัง เมื่อเช้าขายหมด คนนั้นเหมาไปตั้งสามถุง เขาบอกว่า เขาจะเอาไปใส่ขวดโหล เอาไว้เก็บไว้กิน อันนี้ก็อร่อยนะ ผัดไทย ที่ร้านยังไม่อร่อยเท่านี้ อร่อย อืมต้มปลา อืม อืม ระวังก้างนะ ก้างเยอะนะ อืม
เห็นละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ถึงนกก็ไม่ลาเลย กันไม่กินให้หมดหรอลูก จะได้เหลือนิดเดียว ต้องกินข้าวนะไม่งั้นปวดท้องเนี่ย การอาบน้ำแปรงฟันยัง อย่าเดินผ่านนะ นมในตู้ไงข้างในอ่ะ
ฉี่อันปวดฉี่
มาตรงนี้
ยาคูครับอย่ากินเยอะครับ มันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสามารถทำให้ท้องเสียเหมือนเพื่อนผมได้
เพื่อนกันกินเยอะเหรอ
กินไปสี่ขวดอะ
โห
สี่ขวดปวดท้องเลยอะ ถ้าสิบขวดจะขนาดไหน
ต้องให้กินวันละขวดไม่เหรอ
วันละสองขวดก็ได้
น้องกันก็อยากกินอันเนี้ย ผัดไทยกุ้งสด กัน มาหาแม่เลยนะ เดี๋ยวมาหาแม่ก่อน
ไม่ได้กินเลย สังขยา
อืม เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเราปิดให้แม่ก่อน พอแล้วค่ะยาไป เอาไว้หลังเวทีมาปิดให้แม่หน่อย เอาแบบพี่นี้ ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะช่องน้องกันนัก channel นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ปิดเลย